คุณผู้ชมช่วยดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายค่ะหลังจากที่หนุ่มรายหนึ่งเขาเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดในบ้านของตัวเองปรากฏว่าเห็นแสงไฟลอยไปลอยมาภาพนี้ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยวิญญาณ เห็นก็ลองลองเข้าใกล้ๆดอก เนี่ยวิญญาณเห็นก็ เนี่ยมันจะวนไปวนมาเป็นวิญญาณน้อยๆอ่ะ มันบอกไปไหนมันก็อยู่แต่บ้านน่ะในบ้านไอ้น่ะวิญญาณน่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเข้ามาคอมเมนต์ในช่องทางออนไลน์กันหน่อยนะคะผ่าน Facebook MONONews ค่ะคือในเสียงเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นดวงไฟเล็กๆแล้วก็เคลื่อนไปมาแบบนี้นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เปิดดูผ่านทางโทรศัพท์มือถือของนายอานนท์เจ้าของบ้านได้ออกไปขายน้ำมะพร้าวช่วงหัวค่ำที่บริเวณริมถนนในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแต่จู่ๆเจ้าตัวเนี่ยอยากลองเปิดกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบซิว่าบ้านอ่ะเป็นยังไงบ้างมีโจรขึ้นไหมแต่ภาพที่เห็นถึงกับขนลุกซู่เขาพูดแบบนี้ไปเห็นดวงไฟปริศนาลอยไปลอยมากลางบ้านแบบช้าๆซึ่งก็ทำให้นายอานนท์เนี่ยประหลาดใจที่ผ่านมาก็ไม่เคยพบเห็นแบบนี้มาก่อนก็สงสัยว่าไฟปริศนาดวงเนี้ยคืออะไรกันแน่ก็เลยไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ในละแวกใกล้เคียงเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยสมัยก่อนจะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านจัดสรรเคยเป็นทุ่งนามาก่อนแล้วก็เคยมีคนเห็นดวงไฟลักษณะแบบเนี้ยลอยไปลอยมากลางทุ่งนามาแล้วด้วยโดยผู้เฒ่าผู้แก่คาดว่าน่าจะเป็นดวงไฟที่เป็นดวงจิตวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ตายไปแล้วซึ่งนายอานนท์ตั้งข้อสังเกตว่าหากเป็นแมลงจริงๆเนี่ยน่าจะบินโฉบไปไวมากแต่ว่าดวงไฟที่เขาเห็นในคลิปเนี่ยเป็นดวงไฟที่ค่อยๆลอยไปช้าๆช้าๆเจ้าตัวก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นดวงจิตอย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าจริงๆไปฟังเสียงค่ะ
บางคนเขาก็ว่าเฮ้ยอาจจะเป็น หางพญานาคหรือเปล่าเป็นดวงจิตหางพญานาคเพราะว่าตรงเนี้ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ เป็นทุ่งนาครับแล้วก็คนชาวบ้านเนี่ยคนเก่าคนแก่ที่เขา เขาอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ เขามองเห็นเป็นลูกแก้วนะครับเป็นลูกไฟนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมแถวตรงบริเวณนี้นะครับผมสิ่ง เร้นลับที่ไม่สามารถสัมผัสได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกดวงจิตนะฮะดวงจิตมันเป็นสารที่มันละเอียดมากนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในตรงบริเวณบ้านผมนะและอีกอย่างหนึ่งผมก็นับถือนะครับนับถือกุมารทองนะ
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะและที่เห็นนี่คือเป็นกุมารทอง
อื ม ครับ อ๋อ
ที่นายอานนท์เขาเลี้ยงไว้คือนายอานนท์เขาก็ทิ้งท้ายอีกนะคะบอกว่าไฟปริศนานี้อาจจะเป็นกุมารทองที่เลี้ยงไว้ก็เป็นได้เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อกันขโมยเข้าบ้าน
ครับ
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นความเชื่อนะคะ
โอ้ อาจจะเป็นน้องกุมารทองมาเล่นเล่นไฟเล่นกล้องอย่างเงี้ยเหรอ
อืม เจ้าของเขาคิดแบบนั้น
แล้วก็ลอยไปลอยมา เอาล่ะ
ค่ะ
เอา เอาที่สบายใจครับ <laughs> บ้านของพี่เอง
ค่ะ